ข้อที่สอง โจทย์ให้เอกภพสัมพัทธ์มา ก็คือ universe มีค่าเป็นเซตของ A B C D E F G มีทั้งหมดอยู่ มีสมาชิกทั้งหมดอยู่ เจ็ด ตัว แล้วก็บอกว่าถ้า A กับ B เนี่ยเป็นสับเซตของเอกภพสัมพัทธ์ U นี่แล้ว แล้วก็มีแผนภาพเนี่ยเวนดังรูป ก็คือเราจะเห็นว่าในเซต A เนี่ยก็จะมี A B C ถูกไหมเป็นสมาชิก แล้วก็ในเซต B เนี่ยก็จะมี C D E G เนี่ยเป็นสมาชิก แล้วก็จะมี F เนี่ยอยู่ข้างนอก A กับ B นี่คือสิ่งที่เรารู้นะ โจทย์ถามว่าแล้วเซตของ A ลบ B union กับ B ลบ A เนี่ยมีจำนวนสมาชิกเท่ากับข้อใด จริงๆข้อนี้เนี่ยให้เวลาแบบสิบวิก็พอแล้วนะ เวลาเวลาเจอ union เนี่ยง่ายๆเลย เวลาเราเจอ union นะ เราก็แค่หาแต่ละอัน แล้วก็แค่เอามารวมร่างกัน นั่นก็คือคำตอบของการ union เลย แต่เวลาการหาเนี่ยคำว่าลบกันเนี่ยไม่ได้เอาสมาชิกมาลบกันนะ แล้วก็คำว่า union ไม่ได้แปลว่าบวกนะ เวลาเจอสถานการณ์อย่างนี้ ถ้าเรามีแผนภาพเวนใช่ไหม เราก็ดูแค่บริเวณที่มันแรงเงานั่นเอง ว่ามันเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวจะวาดให้ดูทีละอันแล้วกัน จริงๆข้อนี้เนี่ยมองก็ตอบได้แล้วทำให้ดูทำให้ดูสองแบบแล้วกัน แบบแรกก็คือทำแบบวาดรูปกับแบบที่สองเนี่ยทำแบบเป็นเป็นเซตแล้วกัน ก็อย่างอันนี้เราจะทำ A ลบ B ก่อน universe อันนี้ A นี่เซต A นี่เซต B A ลบ B จำง่ายๆ เอา A ตั้งแล้วเอา B เนี่ยไปปิดทับมัน ตรงไหนที่ A เหลืออยู่ที่ B ทับไม่หมดอะตรงนั้นก็คือคำตอบ เพราะฉะนั้น A ลบ B เนี่ยก็คือบริเวณตรงนี้ อันนี้ก็คือ A ลบ B แล้วก็กลับกัน ถ้าเป็น B ลบ A บ้าง ก็คือเอาวง B ตั้ง แล้วเอา A เนี่ยไปปิดทับ เวลาทำง่ายๆนะ ก็คือเอานิ้วเนี่ยปิดลงไปเลย ปิดตรงที่เป็นตำแหน่ง A ลงไป B เหลือตรงไหนเนี่ย ตรงนั้นก็คือคำตอบ นั่นก็แปลว่า B ก็จะเหลืออยู่ตรงนี้ นี่คือ B ลบ A นะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็เอาสองอันเนี้ยมารวมร่างกันด้วย union นั่นเอง เดี๋ยวเขียนด้านล่างดีกว่าแล้วเราก็เอาสองอันนี้มาทำการ union กัน แบบแรกอันนี้ทำแบบใช้แผนภาพเวน รวมร่างกันออกมาได้อะไร เวลายูเนียนกันเหมือนที่บอกนะว่าง่ายๆเลยก็คือเอาไอ้ตรงที่มันเป็นคำตอบทั้งหมดตรงนั้นแหละมารวมกัน ก็มาแรงเงาฝั่งซ้ายกับแรงเงาฝั่งขวา ก็รวมกันเลยคำตอบที่ได้ก็คือบริเวณตรงนี้ อันนี้ universe นะอ่ะเสร็จแล้วหลังจากนั้นค่อยแทนตัวเลขลงไป มีอะไรบ้าง ตรงนี้มี B ตรงนี้มี A ฝั่งนี้มี D มี E แล้วก็ G ครบ นี่แหละคือคำตอบ เพราะงั้นจากรูปใช่ไหมเราก็ได้ว่าโจทย์ถามหาสมาชิกใช่ไหมเราก็เขียนเป็นจากรูปสมาชิกของเซต A ลบ B union กับเซต B ลบ A ที่เอียงเอียงไม่ใช่อะไรนะแสงสะท้อนหน้าจอมองไม่เห็นที่เขียน ทั้งหมดตรงนี้ก็จะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมดห้าตัวนั่นเอง ก็ตรงตามที่เขียนให้ในรูปเลยนะ จบละ นี่คือทำโดยใช้แผนภาพเวน คือจริงๆมันง่ายไง ก็เลยอธิบายละเอียดเอาละกัน กับแบบที่สองทำโดยการทำเป็นทำเป็นเซต อันนี้ก็คือคิดแบบเป็นเซตเอา ถ้าเราดูจากในรูปใช่ไหมเซต A อันนี้จากรูปนะ จากรูปเซต A ก็จะมีสมาชิกเป็น A B แล้วก็ C แล้วก็ส่วนเซต B ก็มีสมาชิกเป็น C D E G C D E แล้วก็ G หาทีละอัน ใช่ป่ะ เราก็หา A ลบ B ก่อน A ลบ B ก็คือเอา A ตั้งลบด้วย B ตัวไหนที่เหมือนกันที่ A มีเหมือน B ตัวนั้นจะหาย เพราะงั้นก็จะเหลืออยู่แค่เซตของ เอ บี ในทำนองเดียวกันหา B ลบ A บ้าง ตัวไหนที่ B มีเหมือน A ตัวนั้นก็จะหายก็คือ C นั่นเอง ต่างคนต่างมี C เหมือนกันทั้งคู่ เพราะงั้น C ก็จะหายไปทั้งคู่ B ลบ A ก็จะเป็นเซตของ D E แล้วก็ G เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามันมายูเนียนกัน สมาชิกอย่าค่อยใส่ตอนจบนะ อย่าไปใส่สมาชิกตอนเริ่มนะ หลังจากนั้นเราก็ทำการหาอะไรต่อ หา A ลบ B union กับ B ลบ A ใช่ป่ะ อันนี้ก็จะได้ เท่ากับ A B แล้วก็ D แล้วก็ E แล้วก็ G ดูออกไหมก็คือเอาบนหัว เอา A ลบ B กับ B ลบ A เนี่ยสองอันนี้เอามารวมร่างกัน ตัวที่ซ้ำเขียนครั้งเดียว ถ้าตัวที่ไม่ซ้ำก็เขียนตัวเดียวอยู่แล้ว ก็เลยเป็น A B D E G ครบแล้วนะ จากจากตรงนี้โจทย์ทำหาสมาชิกใช่ไหม เราก็จะได้ว่าสมาชิกของ A ลบ B union กับ B ลบ A เนี่ย มีค่าทั้งหมดเท่ากับ ห้า ตัวนั่นเอง จบแล้วคำตอบก็คือข้อที่ ข้อที่สี่นั่นเอง อืมใช่แล้วไม่ยากไม่ยากจริงๆด้วย คือถ้าใครยังทำ union intersect ลบแล้วก็ complement ไม่เป็นเนี่ย อันนี้ก็คือยังต้องกลับไปทบทวนใหม่นะ โอเค ไปต่อกันที่ข้อ ข้อที่สามกัน